ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมนะครับดูกับนัดมีไลน์แอดแล้วนะครับ อยากคุยกันส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงหรือชอบความสนุกกับเกมฟุตบอล ก็แอดมาได้ที่ไลน์แอสไซนัดดูบอลครับ ผมรอคุยกับทุกท่านอยู่นะครับ ตื่นเต้นไหมครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะตื่นมาชมคลิปนี้ด้วยความสดชื่น นอนกันให้เต็มที่นะครับ เพราะวันนี้เสียงเชียร์ของท่านจะต้องถูกใช้งานอย่างเต็มที่ครับ นี่คือเกมสำคัญที่สุดของฤดูกาลแน่ๆครับกับการเจอกับคู่ปรับที่ยูไนเต็ดไม่มีวันพ่ายแพ้ได้ครับ ซึ่งโอเลกุน่าโซชากล่าวในการแถลงข่าวนะครับว่านี่คือบททดสอบสำคัญ เพราะถ้าผ่านเกมนี้ไปได้โดยไม่แพ้หรือว่าเอาชนะได้ก็เท่ากับว่ายูไนเต็ดจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับแล้วจริงๆครับ ซึ่งสิ่งที่โซชาพูดเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะถ้ายูไนเต็ดชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้สภาพจิตใจของพวกเขาจะฮึกเหิมขึ้นมากครับ อย่าลืมนะครับว่าทีมหงแดงไม่แพ้ใครในบ้านของตัวเองเฉพาะเกมลีก คือเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด นั่นคือครั้งสุดท้ายที่หงแดงแพ้ในบ้านเมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานมากๆครับ และทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ต้องพยายามสุดตัวในการรักษาสถิตินี้เอาไว้ครับ แต่เพื่อชนะลิเวอร์พูลครับดูบอลกับแนทจึงมีบทวิเคราะห์จากต่างประเทศ สาม ข้อที่จัดมาอย่างละเอียดว่ายูไนเต็ดจะต้องระวังทีมหงแดงอย่างไรและในส่วนไหนบ้างครับ ข้อแรกคือเกมด้านซ้ายของลิเวอร์พูลครับสถิติพบว่าแอนดรูว์โรเบอร์สันและซาดิโอมาเน่มีส่วนกับ สิบสี่ ประตูในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเป็นประตูที่ไม่รวมจุดโทษโดยแบ่งกันคนละ เจ็ด ประตูนะครับ ฝั่งขวานั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทำได้เพียง สาม ประตูครับ ขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำไป สิบเอ็ด ประตู หมายความว่าเทรนต์ที่เจออาการบาดเจ็บบ่อยครั้งยังประสบปัญหาฟอร์มตกอีกด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ แล้วก็หมายความอีกด้วยนะครับว่าเกมรับด้านขวาของยูไนเต็ดจะต้องเล่นเกมรับสองต่อนะครับไม่ใช่การพะวงที่มาเน่คนเดียว แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่โซชาจะเลือกมาคัสแรดฟอร์ดหรือว่าแดเนียลเจมส์ยืนปีกขวา โดยใช้ความขยันและความเร็วปิดโรเบอร์สันไม่ให้เติมเกมรุกสูงได้ครับ อย่างที่สองครับจากอาการบาดเจ็บของฟากิลฟานไดและการต้องขยับฟาบินโยไปเล่นในเซนเตอร์แบ็กนะครับนั่นทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ปกติยืนชิดเส้นขวาอย่างเดียวเพราะมีฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันคอยสกรีนบอลให้ต้องขยับมาเอาบอลเองตรงกลางมากขึ้นนะครับนักวิเคราะห์มองว่าการจับป็อกบาไปยืนริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ว่าไม่ใช่ปีกนะครับเขาจะยืนเข้าไปในพื้นที่ half space หรือว่าพื้นที่ด้านซ้ายฝั่งในดึงเทรนต์เข้าไปครับแล้วก็ให้ลุคชอมีโอกาสเติมเกมขึ้นมาบุกจากทางด้านข้างนะครับซึ่งการเจาะเทรนต์ที่เล่นเกมรับได้ไม่เหนียวแน่นนักเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจในเกมนี้ครับ อีกจุดที่ต้องระวังคือเกม pressing นะครับลิเวอร์พูลมีเกม pressing ที่อยู่ระดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว โดยเฉลี่ยพวกเขาปล่อยให้คู่ต่อสู้จ่ายบอลเพียง เก้า ครั้งในแดนตัวเองต่อเกมก่อนทำการ press ครับ ฉะนั้นงานแก้ pressing จากแดนตัวเองเป็นสิ่งที่โซชาต้องทำการบ้านกับลูกทีมอย่างละเอียดครับ โดยเฉพาะการเซตบอลจากเกมรับฝั่งขวาของยูไนเต็ดในพื้นที่ของแอรอนวานบิซาก้าที่อาจจะต้องดวลกับทั้งมาเน่แล้วก็โรเบอร์สันนะครับ ซึ่งทางแก้นะครับคือการขยับบรูโน่ เฟร์นันเดสมาทางขวาในช่วงที่แก้ press เพื่อเป็นตัวชงแล้วก็ป้าให้วันบิซาก้าหลุดการ press และเข้าโจมตีด้านหลังพื้นที่ของโรเบอร์สันและเริ่มต้นจังหวะโต้กลับที่อันตรายได้ครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นลิเวอร์พูลเองมี สอง ปัญหาครับ คือนาบีเกต้าเจ็บกล้ามเนื้อเช่นเดียวกับเชลมาทิปนะฮะ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่คล็อปจะเข็นมาทิปลงเล่นทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะตัวเลือกอย่างรีสวิลเลียมแล้วก็นัทฟิลิปส์หรือแม้แต่กระทั่งการจับจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปเล่นเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่ทางเลือกที่ดีมากนักนะครับ นอกเหนือจากนั้นเยอร์เกนคล็อปก็ไม่เป็นปัญหาใดๆในการจัดทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สันเดียโกคันทาร่าจอร์จิโอไวนัลดุมแล้วก็ สาม ตัวบนอย่างซาดิโอมาเน่โมเมดซาร่าแล้วก็โรแบร์โตฟิมิโนพร้อมลงสนามทั้งหมดครับ ขณะที่ฝั่งของยูไนเต็ดต้องรอเช็คความฟิตของเนมันยามาติชแล้วก็อองโตนี่มาเซียลที่เจ็บจากเกมพบเบอร์ลี่ เช่นเดียวกับวิกตอร์ลินเดเลิฟที่บาดเจ็บแผ่นหลังนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับโซชาอาจจะเลือกใช้บายี่ที่เล่นได้อย่างมั่นใจในช่วงหลังคู่กับแฮร์รี่แม็กควายขนาบข้างด้วย สอง ฟูลแบ็กอย่างแอรอนวานบิซาก้าแล้วก็ลุคชอครับ ตรงกลางคู่หูเฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ด้านบนมาคัสแรดฟอร์ดยืนขวาบรูโน่เฟร์นันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์ร่วมกับปอป็อกบาตัวรุกฝั่งซ้าย และศูนย์หน้าตัวเป้าจะเลือกเอดินสันคาวานี่ครับแน่นอนนะครับว่านักเตะที่อยู่ในกระแสในตอนนี้โดยเฉพาะหลังจากเกมเบอร์ลี่คือปอป็อกบาครับซึ่ง Manchester Evening News ก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นเกมที่ป็อกบาตั้งใจเล่นมากเพราะเป็นเกมที่สำคัญต่อการลุ้นแชมป์นะฮะและอย่าลืมว่าถ้ายูไนเต็ดชนะได้ก็จะทิ้งห่างลิเวอร์พูลเป็น หก แต้มทันที และป็อกบาเองก็ต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกส่งท้ายถ้าเขาไม่ต่อสัญญากับทีมจริงนะครับป็อกบายอมรับกับ Sky Sports ครับว่ายูไนเต็ดยังอยู่ในสถานะที่เป็นรองลิเวอร์พูลแต่เขาก็ยืนยันนะครับว่าถ้ายูไนเต็ดต้องการเป็นที่สุดเนี่ยเราก็ต้องเอาชนะทีมที่ดีที่สุดในลีกให้ได้และยูไนเต็ดก็ต้องการเอาชนะแชมป์ให้ได้เช่นกันนะครับป็อกบายังบอกด้วยนะครับว่าการเป็นจ่าฝูงในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแสดงให้เห็นว่าทีมชุดนี้พัฒนาขึ้นมากครับซึ่งการที่ป็อกบามุ่งมั่นและเต็มที่การลงเล่นให้กับยูไนเต็ดและต้องการคว้าแชมป์ร่วมกับทีมนั้นแกรี่เนวิลยกเครดิตให้กับสโมสรและก็โซชาในการจัดการกับคำพูดของมิโนเรโอล่าและจัดการกับสถานการณ์ของป็อกบาในห้องแต่งตัวนะครับกับการพูดคุยเขาส่วนตัวแล้วก็ทำให้ป็อกบากลับมาโฟกัสกับการลงช่วยทีมอีกครั้งซึ่งเป้าหมายของนักเตะระดับป็อกบามีเพียงอย่างเดียวครับนั่นคือการคว้าแชมป์รายการสำคัญเท่านั้นนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่นักเตะระดับโลกอย่างป็อกบาอยู่ในช่วงที่เหิมที่สุดครับและถ้าเขายังสนุกและคึกคักกับการเล่นฟุตบอลจึงน่าจะเป็นตัวอันตรายของยูไนเต็ดในเกมนี้ในการดวลกับลิเวอร์พูลครับ นอกจากป็อกบาจะลุ้นโชว์ฟอร์มเก่งในเกมนี้แล้วนะครับยูไนเต็ดยังต้องจับตามองโอกาสของอามัดเดียโลที่เริ่มซ้อมกับทีมตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับโซชาบอกว่าอามัดปรับตัวเร็วมากในการซ้อมแต่เขาจะให้เวลาอามัดในการค่อยๆจูนกับทีมครับและก็มีโอกาสสูงมากจะเริ่มต้นจากการลงเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนนะฮะเหมือนกับที่ฟากุนโดเปตรียังคงปรับตัวอยู่ในตอนนี้ครับแต่คำถามจากแฟนบอลที่ว่ามีโอกาสเล็กๆไหมที่เกมแดงเดือดเกมนี้เนี่ยอามัดจะได้ลงเล่นนะครับเรื่องนี้เนี่ยโซชาก็ยังไม่ตัดโอกาสนะครับแล้วก็ยอมรับว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะตัวเขาเองก็ค่อนข้างประทับใจกับทักษะและก็พรสวรรค์ของอามัดครับแล้วก็ยืนยันว่าเด็กหนุ่มชาวไอวอรี่โคสต์จะเป็นสุดยอดนักเตะในอนาคตแน่นอนครับ ทายสกอร์กันเข้ามานะครับว่าคุณคิดว่าแดงเดือดจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่และใครจะเป็นฮีโร่ในเกมนี้แอดกันเข้ามาตอบแล้วก็พูดคุยกันส่วนตัวกับผมก่อนได้ได้ที่ แอส ไอ แนท ดูบอล ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนเลยนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะลุยศึกแดงเดือดกันครับ
Suzuki Way of Life.